วัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเป็นอาทอยนะ
เปลี่ยนไอติม
นี่แกะแล้วนะ เออ เอ๊ะ
ข้างบนเป็น Midnight Berry
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ส่วนไอติมที่ปั่น
โอ้ย ยาก
เป็นมอคค่าอัลมอนด์
ล็อกที่โดน ไม่ต้องสน
Rocky Road ที่หนึ่ง
ไม่ไม่ดู spoil
เดี๋ยวค่อยสั่งให้มัน
เอ้ยไม่เอา
เฮ้ยน้อง ไอ้นี่เปลี่ยนไอติมแล้วอ่ะ เอาเป็น Turkish coffee แล้วใส่กาแฟลงไปซองให้ด้วย
มากิน
Turkish coffee แล้วใส่กาแฟลงไปปั่นซองให้ด้วย
นะเปิดเลยนะคะ วันนี้ผมจะไม่ดู
สาขาอื่นได้นะ เออ ไม่เป็นไร
เอ้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สาขาคุณไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอา
ให้ดูก่อนนะ
เอา Turkish coffee
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะนี่อะไร อุ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่
หาไม่ได้ เตอ Turkish coffee
น่ากลัวอยากได้ ครั้งแรกเลย ใช้ได้อ่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้นะ
ทำดีๆหันมา หันหน้ามาดิ
เออ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ